สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ลั่นทุ่งนิวส์กับผมฤทธิรอนครับวันนี้อยู่กับคุณณัฐนันท์ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับญาติโยมนะครับ
ครับผมวันนี้นำข่าวที่เกี่ยวข้องกับการประชุมข้าวโพดและก็ข้าวฟ่างแห่งชาติครั้งที่ 40 มาฝากครับพี่
ข้าวฟางเหมือนข้าวฟางไหม
คนละอันกันครับผม
เหมือนตาฟางฟางไม่ใช่เหรอ เหมือนต่างๆกันยังไง
อันนี้ผมไม่มีความรู้เหมือนกันแต่ว่าจะต้องไปถามนักวิจัย
นักวิจัย
เพราะว่าเนื่องจากว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยจริงๆยังไม่มีความเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะครับ
อ๋อจริงดิ พี่เห็นขายตลาดเยอะแยะนะข้าวโพด
ใช่ อันนั้นน่าจะเป็นข้าวโพดที่รับประทานโดยคน
อ๋อหน้าโรงหนังก็มี
นั่นป๊อปคอร์น
<laughs> โอเค
ใช่ครับแต่ว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
นิดหน่อยครับขำไปนิดหน่อยนะครับ
เนี่ย
อ่ะ
มันมีปริมาณประมาณ 1.8 ล้านตันแต่ว่าความต้องการอยู่ที่ 8 ล้านตันครับพี่
โอเคงั้นพี่ไปละ
ไปไหนครับ
ไปปลูกข้าวโพด
ได้เลยครับแต่ว่าก่อนที่จะปลูกข้าวโพดเนี่ยมาฟังกันก่อนเพราะว่าเขามี
ได้ไหม อ่า
การให้ส่งผลงานวิจัยเรามีองค์ความรู้เนี่ยเราจะได้ไปพัฒนาการปลูกข้าวโพดแล้วก็ข้าวฟาง
ใช่เกษตรกรรุ่นใหม่ต้องมีความรู้ใช่ไหมใช่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้วครับผมโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับร่วมกับกรมวิชาการเกษตรแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับขอเชิญให้นักวิจัยแล้วก็นักวิชาการแล้วก็อาจารย์ที่สนใจนะครับร่วมเสนอแนวทางการแก้ปัญหาโดยส่งผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับข้าวโพดแล้วก็ข้าวฟ่างนะครับทั้งภาพบรรยายแล้วก็โปสเตอร์ครับผม
อืม อืม ครับ อืม
ในการประชุมวิชาการข้าวโพดและก็ข้าวฟ่างแห่งชาติครั้งที่ 40 ครับซึ่งจะจัดอยู่ในวันที่ 3-5 สิงหาคมนี้นะครับ
อืม
ที่ The Greenery Resort เขาใหญ่แล้วก็ศูนย์วิจัยข้าวโพดและก็ข้าวฟ่างแห่งชาติที่ไร่สุวรรณครับ
โอ้ยไม่กัดอีกไม่นานเนี่ยเราไม่ไกลนะเขาใหญ่เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ถึง
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ครับไร่สุวรรณนี่ก็เป็นทางไปเขาใหญ่
ใช่ไหมเขาใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
เขาเล็กอ่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนี้ทุกท่านสามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็สามารถส่งโปสเตอร์ไปได้ภายในวันที่
อ่ะก็คิด งั้นไปที่เขาใหญ่ครับ
10 กรกฎาคม นะครับผมแล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 065 245 9416 ครับ
อืม โอเคงั้นพี่ก็รีบไปละเพราะจะอยากไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน
ได้เลยพี่
แล้วก็ที่สำคัญพี่ก็จะเอาไร่เทพไปด้วย
ครับผมและนี่คือทั้งหมดของลั่นทุ่งนิวส์ในวันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับผม